สะพานพิศวงที่เหล่าสุนัขพากันไปฆ่าตัวตายโดยไม่มีสาเหตุ มันคืออะไรและเราจะวาดมันออกมาในรูปแบบไหน รับชมทั้งหมดได้ที่ ขอบคุณ fan art ที่ร่วมส่งกันเข้ามาด้วยนะครับ และสามารถส่ง fan art เข้ามาได้ที่ inbox ของแฟนเพจ Bonkers Dog สวัสดีครับ นี่คือรายการ Bonkers Art รายการที่เราจะมาวาดรูปพร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆฟังควบคู่กันไปด้วยครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอแนะนำผู้สนับสนุนคลิปของพวกเราอย่างแว่น Ophtus กันหน่อยนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยสายตาของเราต้องเผชิญกับแสงสีฟ้าอยู่ตลอดเวลา มันมีอยู่ทุกที่ไม่ว่าจะจากดวงอาทิตย์ หน้าจอคอม จอมือถือ หรือแม้แต่หลอดไฟ แสงสีฟ้าเนี่ยมันส่งผลเสียโดยตรงกับดวงตาครับ หากได้รับแสงเหล่านี้เป็นเวลานานเนี่ยจะส่งผลให้ตาล้า ตาแห้ง และจอประสาทตาเสื่อม หากปล่อยไว้นานอาจจะสายเกินแก้ อาชึบ Ophtus Zero แว่นโคตรเทพสำหรับเกมเมอร์และสตรีมเมอร์ทั้งหลาย ของมันต้องมี แสงสีที่ไหนจะมาแหยมกับดวงตาพี่เนี่ย ต้องผ่านแว่น Ophtus Zero ของพี่ไปก่อนไอ้น้องเอ้ย Ophtus Zero แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์ ที่มีคุณสมบัติป้องกันแสงสีฟ้า แถมใส่สบาย ขาแว่นยืดหยุ่นไม่งอไม่หัก นั่งทับหรือตกพื้นก็ไม่แตก สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ โดยถ้าใส่ Code BONKERDOG จะได้รับส่วนลด 100 บาทด้วยนะครับ เพื่อนๆ เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับสะพานพิศวงที่เหล่าสุนัขพากันไปฆ่าตัวตายมาบ้างหรือเปล่าครับ คือสะพานแห่งนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า Overtoun Bridge ตั้งอยู่ในสกอตแลนด์สหราชอาณาจักร ซึ่งผมว่าเพื่อนๆ บางคนก็น่าจะเคยได้ยินเรื่องราวของไอ้เจ้าสะพานแห่งนี้มาบ้างแล้ว โดยความแปลกประหลาดที่มันเกิดขึ้นณสะพานแห่งนี้ก็คือ เวลามีสุนัขไม่ว่าจะเป็นสุนัขจรจัดหรือมีเจ้าของมาเดินข้ามยังสะพานแห่งนี้เนี่ยเมื่อถึงตอนที่พวกมันต้องเดินข้ามสะพานไปจู่ๆพวกมันจะเกิดความตึงเครียดอย่างไม่มีสาเหตุครับ และหยุดนิ่งชะงัก แล้วหลังจากนั้นพวกมันก็จะพยายามมองไปยังบางสิ่งบางอย่างแบบไม่ละสายตา ก่อนที่จะวิ่งกระโดดลงจากสะพานไป ซึ่งไอ้สะพานที่เหล่าสุนัขพวกนี้มันกระโดดลงไปเนี่ยมันมีความสูงกว่า 15 เมตรได้เลยละครับ แล้วไอ้บริเวณด้านล่างของสะพานเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์แบบดินดินหินหินป่าป่าพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดพลัดตกลงไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ตายก็ต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยละครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสุนัข ซึ่งจากรายงานตามสื่อของประเทศอังกฤษนั้น เขาได้มีการระบุเอาไว้ว่าจำนวนของสุนัขที่พยายามกระโดดลงจากสะพานแห่งนี้เนี่ยมันมีจำนวนมากมายกว่า 600 ตัวได้เลยละครับ และที่น่าเศร้าที่สุดเลยก็คือในจำนวนนี้มันมีสุนัขกว่า 50 ตัวเลยละครับที่ตายจากการกระโดดลงมาจากสะพาน โดยผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างพวกเจ้าของสุนัขเนี่ยเขาได้เล่าว่า เวลาที่พวกเขาเดินทางมาถึงยังจุดที่ต้องข้ามสะพานแห่งนี้จู่ๆสุนัขของพวกเขาก็จะเริ่มวิ่งไปที่ราวสะพานครับแล้วก็พยายามเขี่ยๆไต่ๆมองหาอะไรบางอย่าง ก่อนที่พวกมันเนี่ยจะกระโดดลงจากสะพานไป ซึ่งสิ่งที่มันน่ากลัวแล้วก็เลวร้ายกว่านั้นเนี่ยก็คือสุนัขบางตัวที่มันกระโดดลงจากสะพานไปแล้วแต่มันดันไม่ตายเนี่ยมันก็จะวิ่งกลับขึ้นมาที่สะพานใหม่อีกรอบครับแล้วก็กระโดดลงจากสะพานซ้ำไปเรื่อยๆอ่ะโหยโคตรหลอนทำให้ตรงบริเวณสะพานแห่งนี้เนี่ยมันต้องมีป้ายเตือนขนาดใหญ่ตั้งประกาศเอาไว้เลยแหละครับว่าให้เจ้าของสุนัขระวังอันตรายจากสะพานแห่งนี้เอาไว้ด้วยมันเคยมีหน่วยงานคุ้มครองสัตว์เข้ามาตรวจสอบสะพานแห่งนี้ด้วยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่สุดท้ายก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรซึ่งพอเรื่องราวเกี่ยวกับสะพานแห่งนี้มันเริ่มแพร่ออกไปเนี่ยมันก็เลยเริ่มมีการพยายามหาคำตอบและตั้งทฤษฎีต่างๆออกมามากมายเลยละครับเพื่อที่จะอธิบายถึงสาเหตุของเหตุการณ์ประหลาดนี้เริ่มจากความเชื่อของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ละแวกของสะพานแห่งนี้ก่อนแล้วกันเนาะโดยชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อว่าสิ่งลี้ลับที่บันดาลให้เหล่าสุนัขพากันกระโดดลงจากสะพานนั้นก็คือวิญญาณของ White Lady ที่สิงสถิตอยู่ในปราสาท Overtoun House ใกล้ๆกับสะพานแห่งนี้นั่นแหละครับโดยว่ากันว่าสมัยที่ Lady White เธอยังมีชีวิตอยู่นั้นเธอคือภรรยาของเจ้าของที่ดิน Overtoun ที่สร้างสะพาน Overtoun แห่งนี้ขึ้นมานั่นแหละครับแต่ทว่าหลังจากที่ผู้เป็นสามีได้เสียชีวิตไปเนี่ย Lady White เธอก็เลยต้องกลายเป็นม่ายและต้องอาศัยอยู่กับความโดดเดี่ยวโศกเศร้าไปจนเสียชีวิตครับเมื่อตายไปแล้ววิญญาณของเธอก็ได้สิงสถิตอยู่ในปราสาท Overtoun House ไม่ไปไหนบางทีอาจจะเป็นเพราะผี Lady White ก็ได้นะครับที่เป็นผู้บันดาลให้เหล่าสุนัขพากันฆ่าตัวตายเพื่อที่เธอเนี่ยจะได้นำเอาวิญญาณของสุนัขเหล่านี้มาอยู่กับเธอด้วยเธอจะได้ไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปทฤษฎีต่อไปครับเป็นเรื่องลี้ลับอีกแล้วเขาเชื่อกันว่าเพราะในช่วงประมาณปี 1994 เนี่ยมันได้มีชายคนหนึ่งครับนามว่าเควินได้ทำการโยนลูกชายของตัวเองลงมาจากสะพาน Overtoun แห่งนี้ซึ่งก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าเด็กที่ตกลงมานั้นเนี่ยต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอนแล้วหลังจากนั้นผู้เป็นพ่อก็ได้กระโดดฆ่าตัวตายตามลงมาทำให้ผู้คนเนี่ยพากันเชื่อว่าการตายของพ่อลูกเนี่ยแหละคืออาถรรพ์ที่เป็นสาเหตุทำให้สุนัขเป็นจำนวนมากพากันกระโดดลงมาจากสะพานมีคำบอกเล่าจากชายคนหนึ่งครับนามว่าพอลโอเว่นผู้เป็นอาจารย์สอนวิชาปรัชญาและภูมิศาสตร์ได้เผยว่าเขาเนี่ยได้เคยไปยืนที่สะพานแห่งนี้มาแล้วโดยตอนนั้นเขารู้สึกมีอะไรบางอย่างคล้ายกับนิ้วมาจิ้มที่หลังเขาครับเหมือนกับตั้งใจจะผลักเขาให้ตกลงไปเช่นเดียวกับพวกสุนัขซึ่งพอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ชวนขนลุกจริงๆนะครับคราวนี้มากันที่อีกทฤษฎีหนึ่งครับที่มาจากชายผู้มีนามว่าเดวิดแซนผู้เชี่ยวชาญด้านสุนัขโดยเขานั้นได้อธิบายถึงสาเหตุที่ทำให้เหล่าสุนัขพากันกระโดดลงมาจากสะพานเอาไว้ว่ามันน่าจะเป็นเพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ด้านล่างของสะพานเนี่ยดึงดูดความสนใจของพวกสุนัขเหล่านี้ครับจนถึงขนาดที่พวกสุนัขเหล่านี้เนี่ยมันต้องกระโจนออกจากสะพานเพื่อไปควานหาโดยคาดว่าการดึงดูดนี้น่าจะมาจากเสียงหรือกลิ่นของสัตว์บางชนิดที่อาศัยอยู่ด้านล่างของสะพานครับแต่เพราะว่าราวสะพานที่กั้นไม่ให้คนหรือสุนัขตกลงไปเนี่ยมันมีความสูงกว่า 18 นิ้วได้ทำให้ความสูงของราวสะพานนี้มันไปบดบังการมองเห็นของพวกสุนัขนั่นเองครับเพราะว่าถ้าเป็นคนเราปกติเนี่ยเราจะมีความสูงเกินกว่าราวสะพานอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นอยู่แล้วว่าเมื่อเลยราวสะพานไปแล้วมันจะเป็นเหวแต่พวกสุนัขเนี่ยมันมองไม่เห็นครับเพราะว่าราวสะพานมันสูงเกินไป ราวสะพานมันสูงตั้ง 18 นิ้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุนัขมันก็เลยเข้าใจว่าพอเลยราวสะพานไปแล้ว มันก็น่าจะเป็นพื้นที่ระดับเดียวกันทำให้เวลามันได้กลิ่นอะไรสักอย่างที่ดึงดูดมัน หรือได้ยินเสียงอะไรสักอย่างที่ดึงดูดมันมากพอเนี่ยมันก็เลยกระโจนไปแบบไม่คิดหน้าคิดหลังอะไรประมาณนั้นเลย แล้วปรากฏว่าพอมันเลยราวสะพานไปแล้วเนี่ยมันก็กลับกลายเป็นเหวไงสุนัขมันก็เลยตกลงไป โดยกลิ่นของสัตว์ที่แรงพอจะดึงดูดพวกสุนัขเนี่ยตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเขาเชื่อกันว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นของพวกตัวมิงครับที่อาศัยอยู่ใต้สะพาน Overtoun Bridge แห่งนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าตามทฤษฎีเนี่ยโอเคกลิ่นตัวมิงมันอาจจะมีความแรงพอที่จะดึงดูดให้สุนัขเนี่ยมันเกิดความสนใจจนต้องกระโจนเข้าไปหา ซึ่งพอฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ดูจะเข้าท่านะถ้ามันเป็นกลิ่นตัวมิงจริง ๆ แต่ทว่าสุดท้ายเนี่ยทฤษฎีนี้มันก็กลับไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันยังไม่มีใครเนี่ยเคยเจอตัวมิงที่อาศัยอยู่ใต้สะพานแห่งนี้เลยทำให้เรื่องราวของสะพานแห่งนี้เนี่ยมันก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ครับ แถมยังพ่วงมาด้วยคำถามที่น่าคิดอีกว่าสะพานบนโลกเราเนี่ยมันมีตั้งมากมายไม่รู้เท่าไหร่ แต่ทำไมมันถึงมีแค่สะพาน Overtoun Bridge แห่งนี้เท่านั้นที่มีเหตุการณ์สุนัขกระโดดลงมาจากสะพาน หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะสถานที่ก็ได้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันจะออกแนวไสยศาสตร์สักหน่อยนะ โดยมันเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั่นแหละครับ โดยเขาเนี่ยเชื่อว่าไอ้จุดที่สะพาน Overtoun Bridge มันตั้งอยู่นั้น มันคือจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกคนเป็นและก็โลกคนตายเว้ยทำให้สถานที่แห่งนี้มันเลยเต็มไปด้วยความลี้ลับมากมายเต็มไปหมดอะไรประมาณนั้น โดยดีไซน์ของสะพาน Overtoun Bridge ที่ผมวาดออกมาเนี่ยคือถ้าจะให้วาดเป็นสะพานหลอนๆเฉยๆแล้วมีภาพสุนัขกระโดดลงไปอ่ะมันก็ดูจะธรรมดาไปเว้ยแบบนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยชอบครับ ผมก็เลยจินตนาการว่าถ้าสะพานแห่งนี้มันเต็มไปด้วยความลี้ลับ วิญญาณผีสาวแล้วก็ซากศพของสุนัขผมว่าดีไซน์ให้สะพานแห่งนี้มันออกมาเป็นสะพานปีศาจเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นผมก็เลยหยิบจับเอาตัวสะพาน ความเป็นภูตผีวิญญาณ แล้วก็ซากศพของสุนัขมาผสมรวมกันจนกลายเป็นวิญญาณสุนัขปีศาจแห่ง Overtoun Bridge ครับปีศาจที่เกิดจากการหลอมรวมกันของเหล่าวิญญาณสุนัข และเมื่อภาพรวมทั้งหมดเสร็จสิ้นก็จะได้ Overtoun Bridge ฉบับของ Bonkers Dog ครับ